มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องที่ ถกเถียงกันว่า เกาะเต่า เป็นคุก ปิดหรือคุกเปิด ผมมีหนังสือของ ของไทยน้อยซึ่งแต่งไว้นะครับหลายปีแล้ว นะเป็นคำบอกเล่าของ นักโทษที่มาติด ที่อยู่ที่เกาะเต่า นักโทษการเมืองนะครับพวกนี้จะเป็นนักโทษที่มีความรู้ นะครับ ได้เขียนบรรยายเอาไว้ แต่ผมจะอ่านให้ฟังนะครับ คิดดูว่า นอกจากรั้วบริเวณโรงขัง ซึ่งถูกปิดตายด้วยกุญแจดอกมือคือมาอยู่ตลอดกลางคืนและกลางวันแล้ว แต่นี่อันนี้เห็นไหมเราจะเห็นว่าเขา เป็นคุกปิดแล้วนะครับแล้วก็มีการใส่กุญแจ แล้วก็ยังมีโรงขังชั้นในอีกนะครับดังที่กล่าวไว้นี้ ตัวโรงขังซึ่งแสนที่จะคับแคบ ยามนอนก็ต้องนอนเบียด กันอยู่แทบหัวจะก่ายเกยกันอยู่แล้ว ก็ยังถูกทารุณปิดขังใส่กุญแจซ้ำเข้าไปเสียอีก ซ้ำร้ายอะไรไปกว่านั้นก็คือ กว่าท่านผู้คุมจะเวทนามาไขโรงขังให้เราได้ออกไปปัสสาวะอุจจาระ ก็ต้องทนอดกั้น หน้าดำหน้าแดงจนแล้วจนรอด พอไขเข้ามาพูดเดียว ก็พอดีถึงเวลาอันพร้อมกันต้อง ยี่สิบถึงสามสิบ คนนั่นแสดงว่าในโรงขังจุดนี้มีคนอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คนนะครับ แต่เจ้าประคุณอะไรปานนั้น เมื่อส้วมที่รับการถ่ายทุกข์ท่านก็เมตตาตั้งไว้เพียงส้วมเดียวต้องแย่งกันปานเข้าดูโรงหนังโรงยิเกคนที่มีกำลังสู้ไหวก็โอเค หรือถ้าใครตัวสั่น จากโรคมาลาเรีย ทั้งอดทั้งกั้นเอาไว้ไม่รอดแล้วก็ก็ต้องจำเป็นใช้วิธีล่อกันบนเสื่อปูนอนเลย ว่ากันเหม็นคุ้งตลบอบอวนไปทั้งโรงขัง เป็นที่ขยักขยงและแสนที่จะอุจาด แต่ถ้าไม่ทำเช่นนี้ จะให้ทำประการใดเล่า แม้กระนั้นขณะที่นั่งยองๆล่อกันบนเสื่อเป็นแถวๆไปนั้น พอเห็นโฉมหน้าท่านผู้คุมบ่ายมาแต่ไกล ก็ต้องจำจบเกมเสียชั่วคราวมิฉะนั้นถ้ายังขืนนั่งเป็นเป๋อเหลอ ถ้าเขาจับได้ นั่นย่อมหมายถึงจะต้องถูกทัณฑ์ของค่ายคุมขังทันที การปฏิบัติในเรื่องนี้จึงล่อกันอยู่ทุลักทุเลเข้าไปทุกเช้าไป มันเป็นสิ่งที่หาวิธีแนบเนียนไปกว่านี้ไม่ได้แล้วจริงๆอ่ะอันนี้นะครับอันนี้เกิดขึ้นในโรงขัง จะอาบน้ำมันยังไงในเกาะเต่านะครับ ยังประการต่อไปก็คือ การอาบน้ำซึ่งถูกคุมตัวไปบ่อน้ำนอกค่ายทุกเวลา สิบห้านาฬิกาพร้อมกันนั้น ก็เต็มไปด้วยความน่าสมเพชเวทนา มิได้ผิดกันเลยกับกรณีแรก บ่อนี้กว่าจะตักน้ำได้กะลาหนึ่งต้องใช้เวลาถึงห้านาที ก็นี่คนตั้งร้อยกว่าทั้งเรา เมื่อกี้นี้เขาบอกว่าอยู่ในค่ายนั้นยี่สิบนะครับอันนี้ร้อยกว่า นะครับทั้งเราและตำรวจและผู้คุม จะอาบกันสถานใด น่าจะเห็นภาพอันน่าปรงสังเวช อ่านมาถึงตรงนี้แล้วนะครับเราก็จะเห็นภาพเลยว่าเกาะเต่าเนี่ยนะครับ มี คุกที่เป็นรั้วรอบขอบชิดครับมีกุญแจ ปิดล็อกสนิทแล้วก็มีเรือนขังซึ่งก็ล็อกอีกชั้นหนึ่ง การไป ถ่ายต้องปล่อยจากเรือนขังออกมานะครับเป็นเวลา แล้วก็การออกมาอาบน้ำข้างนอกก็ต้องมี ผู้คุมคุมออกมาอันนี้ชัดเจน การที่ราชพัสดุ อ้างในบางช่วงบางตอนที่บอกว่า ปล่อยให้ออกมาทั้งเกาะ บริเวณทั้งเกาะได้นั้น จึง เป็นแค่ช่วงแรกช่วงแรกซึ่งย้ายมาจากเกาะตะลุเตา แล้ว ผู้คุมท่านแรกก็นึกว่าจะให้สภาพเหมือนกับ ที่เกาะตะลุเตาคือประกาศทั้งเกาะนะครับแต่เกาะเต่าไม่ได้ประกาศว่าเป็นคุก นะครับทั้งเกาะ แล้วก็พอ ทาง เรือนจำใหญ่ทราบก็ย้ายผู้คุมท่านนั้นไป นะครับถือว่าทำผิดกฎในเมื่อทำผิดกฎกฎก็คือที่นี่เป็นคุก ปิดนะครับ เราสรุปกันอย่างนี้